ผู้ชายคนหนึ่งปลอมตัวเป็นนักออกแบบเครื่องประดับ และทำการโจรกรรมเครื่องเพชรมูลค่า 100 ล้านเหรียญย้อนไปตอนปี 2001 ที่เมืองแอนต์เวิร์ปประเทศเบลเยียม ชายคนนี้ชื่อลีโอนาร์โด โนทาโบโทโล เขากับทีมตั้งใจจะปล้นธนาคารไดมอนด์เซ็นเตอร์ที่นั่นลีโอนาร์โดเริ่มแผนด้วยการเช่าสำนักงานภายในอาคาร ซึ่งนั่นทำให้เขาเข้าถึงตู้เซฟที่อยู่ภายในห้องใต้ดินของอาคารได้ ตลอดเวลา 2 ปี เขาศึกษาแผนผังของห้องนิรภัยอย่างละเอียดรวมไปถึงตั้งกล้องขนาดเล็กไว้เหนือห้องประตูนิรภัยเพื่อแอบดูรหัส ต่อมาวันที่ 14 กุมภาพันธ์ ปี 2003 วันที่ลีโอนาร์โดและทีมตัดสินใจลงมือก่อเหตุ ก่อนการปล้นเขาเข้าไปในห้องนิรภัยตามปกติ และใช้สเปรย์ฉีดผมพ่นที่เซ็นเซอร์ตรวจจับความร้อนกับความเคลื่อนไหว เพื่อให้ทำงานไม่ได้ชั่วคราว ส่วนระบบล็อกแม่เหล็กของห้องนิรภัย พวกเขาใช้แผ่นอลูมิเนียมพิเศษช่วยยึดแผ่นโลหะทั้งสองเข้าด้วยกัน เพื่อให้สนามแม่เหล็กยังคงทำงานอยู่ขณะเปิดประตูห้อง พอถึงเวลากลุ่มโจรใช้กุญแจพิเศษแบบสามมิติร่วมกับรหัสล็อกเพื่อเปิดประตูห้องนิรภัย และไม่ลืมที่จะปิดไฟเพื่อเลี่ยงการโดนตรวจจับแสง โจรคนหนึ่งใช้แผ่นโพลีสไตรีนบังร่างกายของเขาไว้เพื่อปิดกั้นความร้อน แถมยังเอาไปติดที่หน้าเซ็นเซอร์ด้วย กลุ่มเลโอนาร์โดเนี่ยยังใช้เทปธรรมดาธรรมดาจัดการกับเซ็นเซอร์ตรวจจับแสง ก่อนที่จะเปิดไฟและทำการเปิดตู้เซฟทีละตู้ พวกเขาขโมยเพชร ทองคำและอัญมณีต่างๆมูลค่ารวมกันกว่า 100 ล้านเหรียญ ก่อนที่จะหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย แต่พวกเขากลับมาพลาดเรื่องง่ายๆ มีคนเอาหลักฐานไปทิ้งไว้ตรงทางหลวง โดยผสมรวมกับขยะในครัวเรือน ก่อนที่ตอนหลังขยะพวกนี้จะนำไปสู่การจับกุมตัวลีโอนาร์โดกับทีมได้ แม้ว่าพวกเขาจะต้องรับโทษติดคุก แต่เพชรที่ขโมยไปกลับไม่มีใครตามหาเจอจนถึงปัจจุบัน โดยคดีนี้กลายมาเป็นแรงบันดาลใจ ในการสร้างหนังวางแผนปล้นภาคต่อสุดมัน อย่าง Den of Thieves Pantera โคตรนรกปล้นเหนือเมฆที่เราจะได้เห็นแผนการปล้นที่ยิ่งใหญ่ และการไล่ล่าที่เดือดเดือดกำลังจะเข้าโรงวันที่ 20 กุมภาพันธ์นี้ที่เมเจอร์ทั่วประเทศ ใครไม่ไปไม่รู้ แต่ผมเนี่ยรอดูเลย เพื่อนๆคิดยังไงกับเรื่องนี้ คอมเมนต์บอกเจ้าบ้านนะครับ